สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ครับ ครับวันนี้เราจะพาไปติดตาม รังต่อหัวเสือครับของปีนี้ครับ รังต่อหัวเสือของปีนี้ครับ เป็น รังต่อรังสุดท้ายของปีนี้ครับ และก็ เป็นรังต่อที่เรา ปล่อยให้มันทิ้งร้างครับ เนี่ยครับรังต่อรังนี้ครับเราจะ ปล่อยให้มัน ทิ้งร้าง รังไปครับ แล้วเราก็จะเอารังมัน ไปไว้แขวน หน้าร้านครับ เพื่อเรียกเงินเรียกทองครับ เพื่อต่อเงินต่อทองครับรังนี้ครับ รังนี้เราตีไป2ครั้งครับตีครั้งแรกได้1 กิโลกับ8 ขีดครับ ลูกต่อครับ ตีครั้งที่2ได้1 กิโลกับ5 ขีดครับหลังนี้ครับ แต่ตอนนี้เราก็จะปล่อยให้มันทิ้งร้างครับ แต่ เพื่อที่จะ เอารังต่อครับ แต่ต่อยังอยู่นะครับยังมีครับยังมี เนี่ยครับทหารต่อ อยู่ตรงปากรูครับเพียบเลยครับทหารต่อครับ ตรงปากรูครับเห็นไหม จะมีทหารต่ออยู่ครับ ซึ่งอยู่ในรังครับ ครับ หลังนี้ครับ เราจะไป เอารังไปแขวนเพื่อเรียก เงินเรียกทองครับต่อเงินต่อทองครับ ครับในรังต่อรังหนึ่งนี้ก็คือ จะมีต่ออยู่ทั้งหมด6 ชนิดครับ ในต่อรังหนึ่งครับ6 ชนิดครับ ก็เริ่มตั้งแต่ต่อเนี่ยวงจรของชีวิตต่อเริ่มตั้งแต่ต่อเนี่ย เริ่มตั้งแต่เดือนเมษาหรือประมาณ ปลายเดือนเมษาหรือต้นเดือนพฤษภาครับถ้าเร็วหน่อยก็ปลายเดือนเมษาครับ ต่อนางพญาครับ ต่อนางพญาซึ่ง ที่อาศัยอยู่ใน แอบซ่อนอยู่ในโกลนในโพรง ในรูต่างๆพวกนี้ในหลืบหินหลืบไม้ต่างๆพวกนี้ครับ ก็จะออกมาครับในช่วงเดือนต้นเดือนพฤษภาครับหรือว่าปลายเดือนเมษาครับ จะออกมาสร้างรังครับ เริ่มสร้างรังครับ พอสร้างรังก็จะรังไม่ใหญ่ครับรังเล็กๆเท่าไข่ไก่ครับเริ่มก่อขึ้นมา ช่วงแรกต่อนางพญาก็จะ ไข่ออกมาเป็นลูกครับลูกชุดแรกๆก็จะเป็นพวกต่อหากินครับหนึ่งละต่อหากิน ก็ไปหาอาหารครับต่อหาอาหารครับ แล้วก็จะมีต่อ สร้างรังครับ หรือที่เรียกอีกว่าต่อวิศวะครับก็จะมาสร้างรังเพื่อให้รังใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนางพญาก็จะทำการผลิต ออกลูกผลิต จำนวนประชากร และก็ควบคุม ฝูงประชากรครับ ก็จะสร้าง ต่อทหารขึ้นมาครับ ก็จะมีต่อทหารเพิ่มขึ้นมาแล้วครับ แล้วเริ่ม เป็น ต่อทหารทำหน้าที่เฝ้ารังครับอยู่ในรังครับรักษารัง ครับ นั่นคือหน้าที่ของต่อทหารครับ คอยปกป้องรังครับ คอยปกป้องอธิปไตยครับ ขอบเขต ของรังต่อครับ เมื่อมี สิ่งต่างๆมาบุกรุกต่อทหารก็จะกลูกันออกมาจากรัง เพื่อที่จะขับไล่ศัตรูให้ห่างจากรังเขา และต่อมานางพญาก็จะ ผลิต ลูกออกมาอีกครับเป็นต่อพี่เลี้ยงครับ ซึ่งอยู่ในรังครับ ก็จะคอย รับอาหารจากต่อที่ไปกินไปหาอาหารมาเพื่อเอามาให้ต่อพี่เลี้ยง เพื่อที่จะป้อนอาหารให้กับ ตัวอ่อนครับตัวอ่อนของรังครับ ก็จะ มีทั้งหมด 1ต่อหาอาหาร2ต่อ วิศวะต่อวิศวะสร้างรังครับแล้วก็ต่อพี่เลี้ยง คอยอาหารป้อน ตัวอ่อนครับแล้วก็ต่อ ทหารครับคอยปกป้องรัง ครับ นางพญาก็จะคอยควบคุม ฝูงครับและก็ผลิตครับควบคุมก็คือสั่งการ ให้แต่ละต่อแต่ละตัวทำหน้าที่โดยสั่งการโดยผ่านน้ำลายของต่อครับ ถ้าต่อ หาอาหารก็ต้องเอาอาหารมาแล้วก็ต้องไป เอาน้ำลายจากนางพญาเพื่อ จะได้บินทน บินไปหาอาหารแล้วก็บินทนถ้างั้นเดี๋ยว บินมาระหว่างทางไม่ถึงรังตกลงก็ตายครับก็เสร็จเป็นอาหารของ สิ่งต่างๆครับ ครับ หลังจากนั้นก็จะช่วยกันทำหน้าที่จน ถึง ประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา นางพญาก็จะสร้าง ต่อตัวผู้ขึ้นมาอีกครับอีกชุดหนึ่งครับ ต่อตัวผู้ครับ ต่อตัวผู้นี่ก็ จะทำหน้าที่ในการผสม พันธุ์ครับให้กับนางพญาครับ ซึ่งจะเป็นการออกลูกชุดสุดท้ายของวงจรชีวิตของต่อครับ ต่อ ตัวผู้ก็จะผสมพันธุ์ พอผสมพันธุ์เสร็จก็จะ ตายครับ นั่นคือวงจรชีวิตของต่อตัวผู้ หลังจากนั้นนางพญาก็จะทำการ ออกไข่ครับออกลูก ชุดสุดท้ายครับเป็น ชุดนางพญาทั้งหมดครับ โดยรังหนึ่งก็โดยประมาณ 300 ตัวครับ หลังจากนั้น นางพญาออกลูกชุดสุดท้ายแล้วพอลูกชุดสุดท้ายเริ่มบินได้แล้วเริ่มบินได้ก็จะเริ่มบินออกไปซ่อนในโพรงใน หลืบในหินต่างๆครับ นางพญาก็จะหนีไปทั้งหมดครับจะเหลือไว้เฉพาะต่อหาอาหารต่อวิศวะ ต่อทหารต่อพี่เลี้ยง แล้วก็ ต่อ ตัวผู้ ซึ่งก็จะทำให้ต่อพวกนี้ ตายครับต่อมาก็จะตาย ก็จะทยอยตายเพราะไม่มีตัวสั่งการไม่มีตัวควบคุมฝูงครับก็จะทยอยตาย ครับตายไปตายไป มกรากุมภามีนาก็ ต่อก็จะทิ้งละกอต่อก็จะมีแต่รังล้างครับ รังที่ไม่มีตัวต่อครับรังล้าง คือต่อ ตายหมดครับเหลือนางพญาครับ ซึ่งหนีจากรังไปแล้ว วงจรชีวิตของต่อก็เป็นอัน จบสิ้นครับ เราก็จะมาทำการเก็บเอา รังต่อไปแขวนไว้ที่ ร้านขายของต่างๆร้านขายของชำร้านขายของ เพื่อให้เรียกเงินเรียกทองต่อเงินต่อทองครับ ซึ่งเป็นการนับถือกันอย่างนั้นครับ ครับวงจรชีวิตของต่อก็จะมีเพียงเท่านี้ครับ ต่อหลังนี้ก็ใกล้ถึง เวลาที่จะ ทิ้งรังของต่อแล้วครับเริ่มแล้วครับ จะเห็นว่ารังต่อรังนี้จะเริ่มเงียบ คือไม่ค่อยเห็น ตัวต่อบินเข้าบินออกเหมือนกับช่วงหน้าฝนครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ